เอเมนพี่น้องเราจะมาดูศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับพี่น้องอย่างต่อเนื่องนะครับจากพระธรรมนาฮูมนะครับพี่น้องเราจะ ยืนขึ้นเพื่อให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันเนาะในพระธรรมนาฮูม บทที่หนึ่งนะครับทั้งเออบทนาฮูมบทที่สามนะครับข้อหนึ่งถึงสิบเก้านะทั้งบทเลยนะแต่ว่าเรา จะอ่าน ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับพี่น้องจะอ่านสลับกับข้าพเจ้านะครับ พระธรรมนาฮูมนะครับบทที่สาม วิบัติแก่เมืองที่แปดเปื้อนไปด้วยโลหิต เต็มด้วยการโกหกและการปล้นสะดมไม่ว่างเว้นจากการล่าเหยื่อ
เสียงหวดของใช้และเสียงเงินของหกล้อและลวกควบและถูกครอบให้ไป
พลม้าเข้าประจันบาน ดาบแวบวาบและหอกแวววาว คนถูกฆ่าเป็นก่ายกองซากศพกองพะเนินร่างของคนตายมากมายไม่สิ้นสุดพวกเขาสะดุดร่างเหล่านั้น
ทั้งนี้เพราะว่าแพทย์สยานับไม่ถ้วนของหญิงแพทย์สยาผู้ที่มีเสน่ห์และเป็นแห่งการวิทยาคมผู้ที่ในบรรดาชาชาติด้วยการแพทย์สยาของนางและการเรียนตระกูลต่างด้วยวิทยาคมของนาง
พระยาเวจอมทัพตรัสว่าดูเถิดเราต่อสู้เจ้า เราจะเปิดกระโปรงของเจ้าขึ้นมาคลุมหน้าเจ้าและเรา เราจะให้บรรดาประชาชาติมองดูความเปลือยเปล่าของเจ้าและให้ราชอาณาจักรต่างๆมองดูความอดสูของเจ้า
เราจะคว่ำของโสโครกใส่เจ้าและเหยียดเยี่ยมแก่เจ้าและจะทำให้เจ้าเป็นบ้าด้วยการควันบุญอยู่
ทุกคนที่แลเห็นเจ้าจะหนีไปจากเจ้าและกล่าวว่านีนาเวเมือง ร้างเสียแล้วใครเล่าจะสงสารเธอจะไปหาผู้ปลอบโยนเจ้าจากที่ไหนเอเมนให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้เนาะข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอยู่กับเราในท่ามกลางเราเวลานี้พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดตาใจในหูฝ่ายวิญญาณพระเจ้าตาฝ่ายวิญญาณที่เราจะเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้ เราเรียนรู้จากพระคำของพระองค์และเราจะเติบโตขึ้นพระเจ้าเป็นเหมือนดินดีที่รับพระวจนะของพระเจ้าแล้วเกิดผลอย่างมากมายในชีวิตของเราพระเจ้าอธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เดี๋ยวไปลองนั่งได้ครับ พี่น้องเราศึกษาพระธรรมนาฮูมเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าข้าพเจ้าก็เป็นคนที่มาปิดจบพระธรรมนาฮูมอีกแล้วนะฮะครั้งก่อนพระธรรมโยนาพี่น้องจำได้ไหมครับ โยนาพูดถึงอะไรครับ เมืองเมือง อ่านีนาเวนะครับพระธรรมนาฮูมก็พูดถึงเมืองนีนาเวเหมือนกันนะครับแต่ว่านีนาเวอีก หนึ่งร้อยปีต่อมานะครับนะครั้งนั้นนีนาเวรอดนะครับรอดจากการพิพากษาของพระเจ้าแต่แต่รอบนี้นะครับนะพิพากการพิพากษาเนี่ยคำพยากรณ์มาถึงแล้วนะรอบนี้รอดนะครับมันรอบนี้ไม่รอดนะครับพี่น้องพระธรรมนาฮูมเนี่ยพูดถึง อ่าสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นกับเมืองชาวนีนาเวนะครับ น้องมีเรื่องเล่านะครับพูดถึงกำแพงทรายของเศรษฐีนะเรื่องเล่านะกำแพงทรายของเศรษฐีมีเศรษฐีคนหนึ่งนะครับนะใครเป็นเศรษฐีในที่นี้นะมีที่ดินติดทะเลนะครับเขาต้องการจะสร้างบ้านพักตากอากาศ นะหรูหราให้ใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็เขาก็จ้างสถาปนิกแล้วก็สวิตวิศวกรนะครับที่เก่งที่สุดมาเพื่อจะสร้างบ้านนะสร้างกำแพงของเขาแต่กำแพงบ้านของเขาเนี่ยมันแตกร้าวอยู่เสมอเลยนะครับวิศวกรหลายคนเนี่ยก็รับงานนะแต่ก็ต้องถอยกลับไปหมดนะจน วันหนึ่งเนี่ยวิศวกวิศวกวิศวกรผู้เฒ่าคนหนึ่งเนี่ย บอกว่ารับปากจะสร้างบ้านของเขาให้นะแต่ว่าวิศววิศวกรผู้เฒ่าเนี่ยขอเพียงอย่างเดียวคือขอให้เศรษฐีเนี่ย เอาทรายทั้งหมดนะออกจากพื้นที่ก่อนนะให้หมดเลยนะแล้วค่อยนำทรายที่ดีที่สุดกลับมาถมใหม่ เศรษฐีคนนี้ไม่เข้าใจว่า วิศวกรคนนี้นะผู้เฒ่าคนนี้นะแนะนำอะไรนะแต่ด้วยความแบบต้องจำใจนะเพื่อเขาอยากสร้างเขาก็เลยยอมทำตามนะแบบไม่ค่อยเต็มใจมากสักเท่าไหร่นะ อ่าเมื่อวิศวกรเนี่ยเริ่มขุดลงไปนะครับแล้วเขาก็เห็นว่าทรายนั้นชั้นล่างเนี่ย นะเต็มไปด้วย อ่าสิ่ง พวกอ่าปฏิกูลต่างๆนะพวกเกลือที่ซ่อนอยู่ข้างล่างนะทำให้รากฐานเนี่ยบนทรายนั้นสร้างอะไรขึ้นมันก็ไม่แข็งแรงนะมันก็ผุพังในที่สุดนะก็ไม่แข็งแรงพี่น้องเรื่องราวเหล่านี้นะเปรียบเสมือนเหมือนเมืองนีนาเวนะครับที่ต้องดูภายนอกอาจจะดูแข็งแกร่งนะแต่ภายในเนี่ยเต็มไปด้วยความเน่าเหม็นของความบาปแล้วก็การกดขี่นะถึงเวลาที่จะต้องเผชิญการทดสอบพี่น้องสิ่งเหล่านี้ก็ถูกนะ ทำลายในที่สุดนะเมืองนีนาเวก็ถูกทำลายในที่สุดพี่น้องเราจะมาศึกษาพระธรรมนาฮูมอ่าด้วยกันนะครับพี่น้องเราศึกษามาอย่างต่อเนื่องนะครับนะก็พูดถึง เมืองนีนาเวเรารู้จักเมืองนีนาเวมากขึ้นใช่ไหมครับนอกจากเรารู้จักโยนาครั้งก่อนแล้วนะรู้จักครั้งนี้จะพูดถึงพระธรรมนาฮูมนะครับพระธรรมนาฮูม แม้เมืองนี้นะจะ เคยได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าแล้วนะแต่สุดท้ายเมื่อเขาไม่รักษาไม่ได้รักษาความชอบธรรมกับพระเจ้าสุดท้ายการทำลายการพิพากษาก็มาถึงนะครับน้องเลยจะให้หัวข้อคำเทศนาในเช้าวันนี้ว่าเหตุแห่งความพินาศนะครับเหตุแห่งความพินาศ เราจะมาดูสาเหตุที่นีนาเวเนี่ยพินาศได้อย่างไรนะทำไมถึงถูกทำลาย นะพี่น้องในข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยบอกว่าวิบัตินะที่เมืองที่แปดเปื้อนไปด้วยเลือดนะเต็มไปด้วยการโกหกและปล้นสะดมนะที่เราอ่านสักครู่ใช่ไหมครับ นะเสียงหวดของแส้และ เสียงกระหึ่มของล้อนะมาควบตามอ่าพลม้าประจันบานนะดาบหอกแวววาวเนี่ยพี่น้องพูดถึง การสู้รบนะคนถูกฆ่ามากมายก่ายกองเลยซากศพพเนิน คนตายเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็ ทั้งนี้เพราะการแพทย์สยานับไม่ถ้วนของหญิงแพทย์สยาผู้มีเสน่ห์และ เป็นเจ้าแห่งวิทยาคมนะ ผู้ขายบรรดาประชาชาติด้วยการแพทยาของนางและขายตระกูลด้วย วิทยาคมของนาง เพราะฉะนั้นเราประการแรกที่เหตุแห่งที่นีนาเวพินาศประการแรกคือการล่มสลายภายในนะครับพูดถึง ความบาปที่กัดกิน ความบาปที่กัดกินของนีนาเวในในข้อนี้ข้อหนึ่งบอกว่า พูดถึงนีนาเวที่ถูกเลือกเรียกว่าเมืองที่แปดเปื้อนไปด้วยเลือดนะคือเมืองนี้นะสังหารคนที่เขาจับมาเนี่ยมาเป็นเชลยเนี่ยที่แพ้สงครามเนี่ย เข้ามาทรมานอย่างโหดเหี้ยมทารุณนะพี่น้อง เราอาจจะเคยข้าพเจ้าเคยดูสารคดีนะที่เขาจับตัวประกันหรือจับเชลยไว้นะ แล้วก็เอารถเนี่ยเอารถเนี่ย สองสองฝั่งนะรถสองคันเนี่ย จับฝั่งหนึ่งนะมัดแขนอีกฝั่งหนึ่งก็มัดแขนซ้ายแขนขวาอย่างเงี้ยแล้วก็ นะขับออกไปพร้อมกันจะเกิดอะไรขึ้นครับร่างก็ฉีกออกพี่น้องเป็นความทารุณที่ เกินสิ่งที่เราความเป็นมนุษย์อ่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าอันนี้มันไม่ใช่มนุษย์มันความเป็นมนุษย์มันไม่ใช่อย่างนี้นี่แหละสิ่งเหล่านี้หรือว่าอะไรที่มากกว่านี้นี่แหละคือ นีนาเวนะนีนาเวเขาก็ยังทำอยู่นะพี่น้องบาปเนี่ย ในข้อสี่พูดถึงหญิงแพทยานะหญิงแพทยาพระเจ้าพระคัมภีร์เนี่ยอาจจะพูดถึงคำที่รุนแรงนะเพราะว่าให้สมกับที่เขาทำนะหญิงแพทยาในนีนาเวเนี่ยเป็นเมืองที่ดูภายนอกเหมือนสวยงามนะครับแต่ภายในเนี่ย เต็มไปด้วยความบาปนะการล่วงประเวณีกันนะมีโสเภณีของลัทธิศาสนาด้วยพี่น้องแบบแปลกเนาะต้องมีผู้หญิงทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ได้ชอบทำในสายพระเนตรพระเจ้านะพี่น้องกิจกรรมที่เกี่ยวกับราคะตัณหาทางเพศนะการโกหกการปล้นสะดม นะพี่น้องอาคมมนต์ดำต่างๆมีหมดทุกอย่างที่เราจะสามารถที่จะเอ่ยถึงนะเกิดขึ้นในเมืองนี้พี่น้องการติดต่อกับพวกวิญญาณต่างๆพวกผีนะให้ควบคุม ประชาชนนะพี่น้องเราอาจจะดูหนังเยอะใช่ไหมมีแม่มดหมอผีพวกควบคุมทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ นะสิ่งเหล่านี้นะไม่ใช่การกระทำภายนอกนะแต่ว่าการสิ่งเหล่านี้นะ เป็นความเสื่อมเสื่อมทรามทางศีลธรรมด้วยนะเราอาจจะ เห็นอาคมมนต์ดำต่างๆในในประเทศเราก็มีก็มีเยอะนะแต่ในนั้นประเทศเหล่านั้นก็มีนะทางยุโรปทางอะไรก็มีอย่างนี้มีพ่อมดหมอผีมีความเชื่อเกี่ยวกับหมอผีไสยศาสตร์ต่างๆด้วยเหมือนกันน้องความพินาศนะไม่ได้เกิดจากศัตรูภายนอกอย่างเดียวนะบางทีกำลังพูดถึงนะแต่เกิดจากอะไรครับรากเหง้าที่ เป็นความชั่วร้ายที่หยั่งลึกภายในจิตใจนะของคนในสังคม นะทำให้เมืองอ่อนแอลงนะเมืองอ่อนแอนะทำ คนภายนอกอาจจะดูบางคนเราอาจจะดูเหมือนโอ้คนนี้สุขภาพดีนะพี่น้องข้าพเจ้านี่เจอลูกค้านะ มา ตัดผมนะใช้บริการดูเหมือนแข็งแรงกำยำนะคุยไปคุยมาอ้าวเป็นเบาหวานอ้าวเป็นโรคนู้นโรคนี้อย่างนี้เราดูภายนอกไม่ได้เลยนะเหมือนเมืองนีนาเวเนี่ยดูภายนอกเป็นเมืองที่สวยงามนะอยู่มีเป็นเมืองป้อมปราการมีแม่น้ำ กั้นนะพี่น้องแต่แต่ ข้างในคือแบบไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงนะคนในเมือง <laughs> เอเมนนะมีคนตอบสนองด้วย พี่น้องเป็นเหมือนเนื้อร้ายนะเนื้อเนื้อร้ายที่ค่อยๆกัดกินภายในนะบางคนอาจจะรู้ตัวว่าตัวเองป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ยก็ต้องระยะสามระยะสี่ไหม เหมือนกันนะครับความความเลวร้ายนะหรือว่าสิ่งที่อันตรายความบาปที่อยู่ในในนีนาเวเนี่ยค่อยๆกัดกินเขาโดยไม่รู้ตัวเราถ้าเราอยู่ในสังคมที่ อะไรอะไรถ้าเราอยู่ในสังคมที่ดีเรารู้สึกว่ามันเป็นปกตินะ นีนาเวเขาอยู่สังคมอย่างนั้นเขาเกิดมาเขาก็เจอการอ่าทรมานอย่างนั้นนะเจอ ทำสิ่งอย่างนั้นเขารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติของเขาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่น้ำพระทัยของพระเจ้าเลยเนี่ยพี่น้องเราต้องเหมือนชีวิตของเรานะพี่น้องเราต้องสำรวจชีวิตของเราอยู่เสมอใช่ไหมครับนะเราต้องรักษาชีวิตของเราอย่าให้เราถูกความบาปกัดกินนะพี่น้องอย่าให้เชื้อร้ายมากัดกินนะในชีวิตของเราด้วยนะครับพี่น้องเราต้อง อะไรครับเราต้องสารภาพบาปกับพระเจ้าเอเมนไหมครับ เอเมนนะพระเจ้าให้โอกาสเราไปสารสารภาพบาปเราต้องสารภาพบาปกับพระเจ้าเสมอนะ รับเชื่อพระเจ้ารับครั้งเดียวแต่สารภาพบาปสามารถสารภาพบาปได้ทุกวันเลยไหมนะครับ เวลาข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่ออธิษฐานสารภาพบาปก็จะอธิษฐานเผื่อบาปที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวเนี่ยบางทีเราคิดว่าเราเป็นคนน่ารักแหละเราอาจจะไปพูดสะกิดใจใครก็ได้นะอาจจะไม่น่ารักก็ได้อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องอธิษฐานนะพี่น้องขอการเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้านะเรารู้ว่าเรานะกำลังเราก็จำกัดนะพี่น้องแต่ว่าพระเจ้าไม่จำกัดเอเมนไหมครับ เอเมนนี่คือประการแรกนะครับที่พูดถึงการล่มสลายภายในนะครับในความบาปในความบาปกัดกินนะในชีวิตของเขาในในชีวิตของชาวเมืองนีนาเวนะครับ ประการที่สองนะครับประการที่สองคือ ไม่มีใครหนีพ้นนะนี่คือการพิพากษาของพระเจ้า การพิพากษาของพระเจ้านะไม่มีใครหนีพ้น อยู่ในข้อห้าถึงข้อเจ็ดนะบอกว่าพระยาเวจอมทัพตรัสว่าดูเถิดเราจะต่อสู้เจ้านะเราจะเปิดกระโปรงของเจ้าขึ้นมาคลุมหน้าเราจะให้บรรดาประชาชาติมองดูความเปลือยเปล่าของเจ้าและราชอาณาจักรต่างๆมองดูเจ้าด้วยความอดสูนะต่อมาแล้วเราจะขว้างของโสโครกใส่เจ้านะเราจะเหยียดหยามเจ้าและทำให้เจ้าเป็นเป้าสายตาคนอื่น นะ ทุกคนที่เราแลเห็นเจ้าอ่าทุกคนที่แลเห็นเจ้าจะหนีไปจากเจ้ากล่าวว่านีเนเวเป็นเมืองร้างเสียแล้วใครเล่าจะสงสารเธอจะไปหาผู้ปลอบโยนเจ้าจากที่ไหนโอ้พี่น้องเป็น ตอนนี้ทั้งบทเลยนะเป็น เป็นข้อความที่ เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเราเลยเห็นไหมครับ พระเจ้าจะต่อสู้เราพี่น้องใครก็ได้ต่อสู้กับเราพระเจ้าจะช่วยเราแต่พระเจ้าต่อสู้เราใครจะช่วยเราครับมีไหมครับ ไม่มีนะครับพี่น้องตอบสนองได้เป็นไหมครับ เอเมนนะครับพี่น้องอย่าเพิ่ง ล่วงหลับไปนะ ในข้อห้านะที่บอกว่าเราจะต่อสู้เจ้าพี่น้องพระเจ้านะไม่ได้เพิกเฉยความบาปนะในเมืองนีนาเวนะครับพระเจ้า ต่อสู้นะพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ปล่อยให้ผ่านไปบอกว่าโอ๊ยกันแล้วแต่นะ บางทีเราพูดเราพูดถึงใครเรารู้สึกไม่ไม่พอใจคนนั้นใช่ไหมเราจะรู้สึกว่า จะพูดถึงเขาตลอดนะจริงๆแล้วเราห่วงเขาไหมครับ ห่วงนะแต่เพียงแต่เราพูดถึงว่าเราทำไมเป็นอย่างนี้นะเราอาจจะรู้สึกกับบางคนว่าคนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ นะแสดงว่าเราห่วงเขาถ้าเราไม่ห่วงเราจะไม่พูดถึงเลยใช่ไหมครับ นะแต่ตอนนี้พระเจ้าบอกว่า จะต่อสู้เลยนะจะต่อสู้ สู้นีนาเวเลยนะทำให้เมืองนี้ต้องแบบอับอายนะครับไร้ที่พึ่ง นี่คือข้อห้าข้อหกบอกว่าพระเจ้าจะเหยียดหยามนะพระเจ้าจะเหยียดหยามแล้วก็ คือพระเจ้า เราจะอะไรนีนาเวจะถูกประจานนะครับเป็นเป้าสายตาคนอื่น นะในข้อเจ็ดบอกว่าไม่มีใครปลอบโยนพันธมิตรมิตรจะหนีไปพี่น้องไม่มีใครแยแสเราอาจจะ ชีวิตเรา เรายังมีพี่น้องเราห่วงใยเราเห็นไหมครับยังมีคนรอบข้างห่วงใยเรานะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราเหมือนนีนาเวพี่น้องคนจะไม่สนใจเราเลยพี่น้องพระเจ้าให้เราระมัดระวังชีวิตของเราด้วยให้เรารักษาชีวิตนะอย่าให้เราไปถึงจุดที่ไม่มีใครสนใจพี่เลี้ยงก็ไม่สนใจพี่น้องก็ไม่สนใจไม่เอาอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยอย่าให้ไปถึงจุดนั้นนะครับพี่น้องเราต้องรักษาชีวิตกับพระเจ้า ในข้อแปดถึงสิบนะในข้อแปดถึงสิบบอกว่าเจ้าวิเศษกว่าเมืองเทเบตนะซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำไนล์หรือนะซึ่งมีแม่น้ำรอบนคร มี ทะเลเป็นที่กำบังนะมีห้วงน้ำ เป็นกำแพงนะคูดเป็นกำลังของเมืองนี้ ทั้งอียิปต์และอำนาจมากมายไม่สิ้นสุดนะทั้งพูตและลิเบียก็ เป็นภาคีเมืองเทเบตนะ ถึงกระนั้นเมืองนั้นก็ยังถูกกวาดไปนะเธอตกไปเป็นเชลยลูกเล็กเด็กแดงของเธอก็ถูกเหวี่ยงแหลกเป็นชิ้นๆที่หัวถนนทุกสายเขาจับฉลากแบ่ง ผู้มีเกียรติของเมืองนั้นนะคนใหญ่คนโตทั้งสิ้นของเมืองนั้นถูกล่ามโซ่ตรวน โอ้พี่น้องเป็น ยิ่งอ่านมันก็ยิ่งแบบเห็นภาพพี่น้องเห็นภาพใช่ไหมครับ ลูกเล็กเด็กแดงก็ถูกมาทำร้ายนะพี่น้องไม่มีอะไร เมืองเมืองนี้ก็ถูกทำลายแบบ สิ้นเขาเรียกว่าสิ้นซากเลยนะเมืองเทเบตเนี่ยเป็นเมืองหนึ่งในอียิปต์นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่แข็งแกร่งมาก นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ถูกยึดโดยอำนาจของ อัสซีเรีย นีนาเวเนี่ยเป็นเมืองหลวงของอัสซีเรียนะพี่น้องนะอัสซีเรียใช่ไหมแล้วก็มี อ่านีนาเวเป็นเมืองหลวงนะอัสซีเรียเนี่ยไปยึดเมืองเทเบตเขาก็เลยรู้สึกว่าทะนงตนนะพี่น้องเป็นประเทศที่อะไรนะเมืองที่ทะนงตน นะรู้สึกว่าไม่มีใครมาทำอะไรฉันหรอกนะนีนาเวรู้สึกว่าเขามั่นคงขนาดนั้นนะแต่ว่าพระเจ้าบอกว่า จะถูกทำลายแม้เมืองที่แข็งแกร่งขนาดนั้นนะก็ถูกทำลายเหมือนกันนะ ในข้อสิบเอ็ดนะครับข้อสิบเอ็ด สิบสองบอกว่า เจ้ามึนเมาไปด้วย อ่าเจ้าจะงงงวยไปนะเจ้าจะแสวงหาที่ลี้ภัยจากศัตรูนะ ป้อมปราการของเจ้า ป้อมปราการทั้งสิ้นของเจ้าจะเหมือนต้นมะเดื่อที่มีผลสุกแรกรุ่นนะเมื่อเขย่ามันก็ตกนะใครชอบเก็บผลไม้ไหมครับเวลาเห็นผลไม้สุกชอบเขย่าใช่ไหมร่วงนะร่วงก็เก็บมะม่วงเนี่ย แถวนี้มันไม่ค่อยมีเนาะต่างจังหวัดอาจจะมี ดูเถิดกองทัพนะ ก็เหมือนผู้หญิงนะอยู่ท่ามกลางเจ้าเมืองประตูเมืองแผ่นดินก็จะเปิดกว้างแก่ศัตรูเจ้านะได้กลืนกินดานไฟได้กลืนกินดานประตูของเจ้าแล้ว ข้อสิบเอ็ดพูดถึงว่าการถูกทำลายและการถูกยึดครองเมืองเทเบต นะคนก็จะหลบหนีหายนะพี่น้อง ประเทศไทยเป็นประเทศที่อะไรนะมั่นคงแข็งแรงใช่ไหมครับนะแต่บางประเทศอาจจะรู้สึกว่า เขาถูกทำลายนะหรือเราเห็นในสงครามมันเกิดขึ้นน่ะต้องหนีไปอย่างนั้นนะไม่มีที่จะอยู่ต้องถูกทำลายเมืองเทเบตเป็นเมืองที่ เหมือนเข้มแข็งนะเข้มแข็งอ่ะก็เข้มแข็งจริงอ่ะไม่ใช่เหมือนเข้มแข็งแต่ถูกสุดท้ายก็ถูกทำลายเหมือนกัน ข้อสิบสองบอกป้อมปราการจะเหมือนต้นมะเดื่อนะพี่น้อง ความมั่นคงมันจะไม่มีเลยนะเหมือนผลมะม่วงนะประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยมีต้นมะเดื่อไม่ได้กินต้นลูกมะเดื่อกันใช่ไหม อาจจะมีเหมือนมะม่วงเนี่ยเขย่ามัน อ่อนแอนะครับนะป้อมปราการ แล้วก็พูดถึงข้อสิบสามพูดถึงว่า ทหารจะเหมือนอ่าผู้หญิงใช่ไหมครับเหมือนผู้หญิงแสดงว่าเป็น อ่อนแอน่ะนะทหารจะอ่อนแอ สิบห้าไฟจะคอกเจ้าที่นั่นนะพี่น้องอาจจะพูดถึงข้อพระคัมภีร์เยอะหน่อยนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่กำลังพูดถึงในนีนาเวเลย ข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ดเนี่ยบอกว่าไฟจะคอกเจ้าที่นั่นนะดาบจะฟันเจ้านะจะกินเจ้าเสีย อย่างตั๊กแตนไวกระโดด อ่า จงเพิ่ม พวกเจ้าให้มากอย่างตั๊กแตนไวกระโดดจงเพิ่ม มากอย่างตั๊กแตนไวบินเจ้า จะ เจ้าเพิ่มพวกพวกค้านะ ให้มากกว่าดวงดาวในท้องฟ้าตั๊กแตนไวกระโดดนะจะลอกคราบและจะบินไปเสียนะพวกเจ้านายของเจ้าเหมือนตั๊กแตนไวบินนะ พวกข้าหลวงและเหมือนตั๊กแตนนะเกาะอยู่ที่รั้วในอากาศเย็นนะพอดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็บินไปไม่มีใครทราบว่าไปที่ไหน พี่น้องอาจจะเป็นภาพที่เอ๊ะตั๊กแตนพูดถึงอะไร นะพูดในข้อสิบห้าพูดถึงว่าเพิ่มทหาร เหมือนกันพูดประชดประชันนะพูดประชดประชันเพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีกยังไงก็พ่ายแพ้อยู่แล้วนะครับ จะเพิ่มยังไงก็แพ้นะ ข้อสิบหกถึงสิบเจ็ดพูดถึงอ่าพ่อค้าใช่ไหมข้าราชการทหาร อ่านักการเมืองใช่ไหมรวมไปถึงนักการเมืองด้วยนะแม้จะมีมากแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่รักชาตินะพึ่งพาไม่ได้นะแต่บางทีเราต้องการพึ่งพาอะไรครับพึ่งพา อ่าข้าราชการใช่ไหมครับพึ่งพารัฐบาลพึ่งพาอะไรที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาอะไรเราต่างๆนะ บางทีตอนนี้บอกว่า จะไม่สามารถพึ่งพาได้เลยนะพี่น้องเราบางทีเราเจอโควิดเราอะไรเราก็แบบโอ้ยมันมันย่ำแย่เนาะอ่าแม้จะตัวเราเองนะภาครัฐบาลอะไรเนี่ยพอเขาให้มาความช่วยเหลือเราก็เราต้องการไหมครับเราก็ต้องการเนาะอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ยอ่ะข้าวสารอาหารแห้งอะไรเนี่ยเราก็ต้องการ แต่พระคัมภีร์บอกพูดถึงจะไม่มีใครช่วยเลยในนีนาเวนะ พวกข้าหลวงนะจะเหมือนฝูงตั๊กแตน พอเย็นก็บินไปแล้วพอดวงอาทิตย์ขึ้นก็บินไปนะแตกหนีใช่ไหมนักการเมืองบินนะบินหนีอะไรเกิดขึ้นนักการเมืองบินก่อนนะ นะประชาชนก็ยังอยู่ นี่คือการพิพากษาของพระเจ้านะครับทหารพ่อค้าอะไรคือคนใหญ่คนโตก็จะหนีไป นะเมื่อเจ้าถูกพิพากษาเมื่อพระเจ้านะพิพากษาถึงสูงสุดแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าไม่มีอำนาจใดยืนหยัดต่อพระองค์ได้เลย นะพี่น้องนี่คือประการที่สองที่ จะเกิดขึ้นกับนีนาเวนะครับอันนี้คือคำพยากรณ์ของนาฮูมนะครับที่จะเกิดขึ้นนะสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะและประการที่สามนะครับพูดถึงผลที่ตามมา คือความเจ็บปวดที่ไร้การเยียวยาความเจ็บปวดที่ไร้การเยียวยา ในข้อสิบแปด สิบเก้านะช่วงท้ายเขาบอกว่าโอ้กษัตริย์แห่งอัสซีเรียเอ๋ยนะบรรดาผู้เลี้ยงแกะของเจ้าหลับเสียแล้วนะพวกเจ้านายของเจ้าก็เคลิ้มหลับไปนะชนชาติของเจ้ากระจัดกระจายอยู่ตามภูเขาและไม่มีผู้ใด รวบรวมได้นะความเจ็บปวดของเจ้าจะ ไม่มีบรรเทาบาดแผลของเจ้าก็สาหัสคนที่ได้ยินเจ้าก็ต่างก็ตบมือเยาะเจ้านะ เพราะไม่มีเพราะจะมีใครเล่านะที่ไม่ได้ทำร้าย ที่เจ้าไม่เคยทำร้ายนะ พี่น้องสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับพูดถึง บรรยายถึงความสิ้นหวังนะข้อสิบแปด สิบเก้าเลยพูดถึงบรรยายความสิ้นหวังแล้วก็ความพินาศนะของพวกผู้นำนีนาเวนะ นะที่บอกว่าพวกผู้นำนีนาเวหลับไปเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าการเสียชีวิตหรือว่าการไร้ ไร้ความสามารถนะไม่มีอะไรที่จะมาช่วย เขาได้เลยเมืองได้เลยนะครับแล้วก็ผู้จะกระจายกระจายไปนะที่สำคัญคือสุดความความเจ็บปวดไม่มีการบรรเทาเลยนะไม่มีการเยียวยาอะไรรักษาเลยนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานะจะไม่มีใครช่วยเหลือพี่น้องเพราะความชั่วร้ายที่เขาเจอเนี่ยพี่น้องที่เขาทำกับคนอื่นน่ะมันจะกลับมาสนองเขาพี่น้องพี่น้องเราเป็นคนไทยเราอาจจะคุ้นเคยเรียกอะไรนะ กรรมอะไรนะต้องรับการสนองใช่ไหม <laughs> อะไรนะ กรรมตามสนองเอออะไรนะน้องช่วยด้วยนะ น้องเหมือนกันนะเป็นภาพที่นีนาเวเขาต้องเผชิญเขาต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับคนอื่นด้วยนะความไม่สิ่งที่ไม่ดีพี่น้องเราอาจจะดูว่าคนนี้ทำไมทำไม่ดีกับเราเลยทำไม่ดีกับสิ่งต่างๆเลยพี่น้องพระเจ้าไม่ได้ละสายตาพี่น้อง จะถึงเวลาที่พระเจ้าจะจัดการในไหมครับ พี่น้องความชั่วร้ายเนี่ยพระเจ้าไม่เคยปล่อยไว้นะพี่น้องเราเรา เขาเรียกว่าไม่ใน ในชนชาตินีนาเวเนี่ยนะความสงสารจะไม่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 มาถึงเขาเลยนะขนาดครั้งแรกที่โยนาไปหาใช่ไหมโยนาพอพระเจ้าช่วยเหลือเขายังโยนายังรู้สึกว่าพระเจ้าช่วยทำไมอ่ะเพราะเขาโหดร้ายมากนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะพอพระเจ้าช่วยเหลือแล้วพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นะพี่น้องสิ่งเหล่านี้จะไม่มีใครช่วยเขาเลย พี่น้องเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือจะไม่มีใครเหลียวแลเลยนี่คือสิ่งเลวร้ายที่นีนาเวจะได้พบเจอนะครับก็คือการ อ่าฆ่ากันนะการ ทำความผิดนะสิ่งที่เขาทำก็คืออะไรนะฆ่ากันทำผิดทางเพศโสมีโสเภณีนะการหลอกลวง พี่น้องสิ่งเหล่านี้มันพี่น้องเราถ้าเราพูดถึงในปัจจุบันใช่ไหมการหลอกลวงสิ่งต่างๆ call center นะสัปดาห์ที่แล้ว call center โทรมาเนี่ย หาข้าพเจ้าประมาณ สามสี่ สายแล้วรู้ชื่อรู้นามสกุลด้วยนะอะไรเงี้ย มาถามหาเครดิตคือเราก็รู้แล้วเป็นมิตรนะเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีเครดิต <laughs> นะ คือโทรมามีเบอร์เราเรียบร้อยนะรู้จักชื่อรู้จักเบอร์โทรพี่น้องถ้ามีเสียงข้าพเจ้าโทรไปหาขอยืมตังค์พี่น้องอย่าเพิ่งให้ยืมนะโทรมาถามเจ้าตัวก่อนนะว่าว่าเป็นของจริงนะแล้วก็ถ้ายืมก็พี่น้องก็ค่อยว่ากันนะครับ พี่น้องสิ่งอันนี้พี่น้องมันเกิดขึ้นนะในในในนีนาเวนะความบาปนีนาเวนะมันก็เกิดขึ้นในปัจจุบันเหมือนกันนะเราอาจจะเห็นภาพสิ่งต่างๆนะการทำร้ายการฆ่าเด็กนะไอ้ฆ่าเด็กเราเห็นการฆ่าเด็กแล้วมันก็มีการทำแท้งใช่ไหมครับนะบางกฎหมายก็พยายามจะทำแท้งเสรีทำแท้งอะไรเงี้ยพี่น้องบางที มันค่อยๆกลืนนะเหมือนนีนาเวก็ถูกกลืนด้วยความผิดบาปอย่างเงี้ยจนเขารู้สึกว่านีนาเวรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติก็ใครๆเขาก็ทำกันนะแต่จริงๆพระเจ้าเห็นคุณค่ามนุษย์นะครับแล้วก็พระเจ้าก็จะไม่ปล่อยความบาปนั้นไว้นะครับพี่น้องยันเราต้องอธิษฐานเผื่อ ประเทศเราเห็นไหมครับให้อยู่ในครรลองของธรรมบางกฎหมายก็เสนอขึ้นมาเพื่อจะให้ผ่านต่างๆนะพี่น้องบางทีมันก็ อาจจะถูกใจใช่ไหมแต่ไม่ได้ถูกหลักการของพระเจ้านะไม่ได้ถูกจริยธรรมนะพี่น้องก่อนจบคำเทศนานะครับมีเรื่องเล่านะครับกระจกที่แตกร้าวนะครับ มีเรื่องเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งอ่ะชื่อมาคัสนะครับมาคัสนะเป็นผู้จัดการที่มีอำนาจมากนะมีอำนาจแล้วก็มีประสบความสำเร็จในบริษัทใหญ่มากนะมาคัสเนี่ยฮะเริ่มใช้ความสามารถของตัวเองในทางที่ผิดนะครับแล้วก็เขาเริ่มบิดเบือนข้อมูลเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับโกหกเพื่อนร่วมงานเพื่อจะได้เลื่อนตำแหน่งนะครับปล้นความคิดของลูกน้องเพื่อไปเสนอของตนเองใครเจอมั่งครับนะปล้นความคิดไปเสนอว่าเป็นของตัวเองนะทุกคนรอบข้างเนี่ยต่างชื่นชมเขานะชื่นชมความสำเร็จของเขานะ แต่ ไม่มีใครรู้ว่าว่าภายในจิตใจของเขาเนี่ยกำลังแตกร้าวเหมือนกระจกที่กำลังถูกทุบทุกวันทุกวันนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับที่ความจริงก็ถูกเปิดเผย ความลับที่เขาพยายามซ่อนไว้ตลอดเนี่ยแล้วก็พังทลายเป็นเหมือนกำแพงนะสุดท้ายเนี่ย อ่าเขาเนี่ย นะชื่อของมาคัสเนี่ยนะก็พังทลายลง นะเพราะว่าเพื่อนร่วมงานก็ไม่ชื่นชมกันละหันหลังให้เขาลูกน้องที่เคย เชื่อถือก็ลาออกนะครอบครัวที่เขารักก็สูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจของเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากำลังสร้างมานะครับพี่น้อง กลับกลายเป็นความไม่ชอบธรรมพี่น้องกลายเป็นแบบความอับอายเป็นบาดแผลในใจนะคือไม่มีใครเยียวยานะสัปดาห์ที่แล้วพี่น้องระหว่างที่ข้าพเจ้าเตรียมเทศนานะก็มีข่าวหนึ่งที่มันเป็นข่าวในนี่ใช่ไหมพี่น้องอาจจะติดตามบางท่านนะครับโหนกระแสใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมมีการหักหลังอะไรต่างๆพี่น้อง ข้าพเจ้าไม่ตัดสินตรงนี้นะครับ <laughs> พี่น้อง เราก็เห็นว่าเมื่อคนที่ทำทำผิดหรือว่าทำแบบไม่ดีสุดท้ายมันปกปิดไว้ไม่ได้ทุกอย่างมันก็พังทลายลงเรื่องราวของมาคัสเนี่ยกำลังสอนเรานะครับความบาปที่เราไม่เคย เราคิดว่าเป็นความสุขนะเราได้มาเพราะความสุข มันไม่ใช่ความสุขแท้นะครับพี่น้องสุดท้ายกระจกมันก็แตกร้าวออกไปกระจกมันไม่ได้ไม่สามารถที่จะเอามารวบรวมไว้ได้พี่น้องเราเผชิญ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมีมีหัวใจที่เขาเรียกอะไรอยู่ในทางของพระเจ้าเห็นไหมครับอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าอย่าให้เราเป็นเหมือนนีนาเวนะครับให้ความบาปค่อยๆมากัดกินเขาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพระเจ้าจัดการแล้วก็ไม่มีใครเหลียวแลเลยนะเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับพี่น้องเวลานี้ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะ
ขอบคุณที่รับชมคำเทศนาพระวจนะพระเจ้าปลดปล่อยเราให้เป็นไทประทานสติปัญญาในการดำเนินชีวิตและเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่ให้เรามีกำลังเรี่ยวแรงในการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าและก็ได้รับชมคำเทศนา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวในสากลโลกพระเยซูคริสต์พระบุตรพระเจ้าเสด็จไปที่กางเขน รับแบกบาปแทนเราทั้งหลายพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วก็ฟื้นพระชนม์ในวันที่สามประกาศชัยชนะเหนือบาปกรรมเวรกรรมแล้วก็ประกาศชัยชนะเหนือความตายสำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์จะได้รับชีวิตนิรันดร์และหากท่านปรารถนาและอยากรู้จักเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นและอยากรู้จักกับพระเจ้าท่านสามารถร่วมนมัสการกับคริสตจักรใกล้บ้านหรือติดต่อเพื่อนคริสเตียนนะคะแล้วก็เพื่อนที่ประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐให้กับท่านได้ขอสันติสุขที่เกินความเข้าใจคุ้มครองหัวใจและความคิดท่านไว้ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าอวยพรค่ะ